ฝากถฏิญานคารอของคุณมณีวันสังเงินนะครับทุกท่านถือดอกกุหลาบและก็ตั้งนโมสามจบด้วยกันนะครับนโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมมัตุอิมิตาหุลมหาธิยาธิวัฏฐานังสุรคันตานังสัพพะเทวนังอิมินังสการินัง สัพพะเทเวปูอเชมาอาป้าเจ้าทั้งหลายขอนน้อมบูชาเจ้าแม่นาทีพาวสีทันดรแม่ยานางเรือและเทพย,ยดาทั้งหลายที่สิงสถิต อยู่ณน,นบริเวณป่าอ่าวแห่งนี้ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ด้วยข้าพระเจ้าทั้งหลายจะได้ประกอบอุทสนลกิจอุทิศส่วนก,กุศลให้แก่คุณมณีวันสังเินผู้วายชน นะบัดนี้จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคารของคุณม่นวันสังเินผู้ไหวชนขอเจ้าแม่นาทีอาสีทันดอนแม่แยานาเือแี่เพ,พยาดาทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองรักษาอธิและอังคารหอมคุณมณีวันสังเงินผู้วายชนและขอได้โปรดตนุโมทนาตโดนบรนดาลให้ดวงวิญญาณหอมคุณมณีวันสังเงิน ผู้วายชนตจงไปสู่สุคติในสัมรายภพประสบสุขในทิพยาวิมานชั่วนิดนิรันการเทินลำดับต่อไปนะครับเราจะกล่าวคำขอซื้อที่ผู้วายชนนะครับข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอเชิญเทพพยดาในมหาชนลทีได้โปรดฟังวจีของขวงญข้าขอท่านจงเมตตาอนุญาตอุพกสถานเป็นที่สถิตอธติและอังคาน ของคุณมันีวันสังเงินผู้หวยทนในพื้นสมุมนทรมทฑนนี้ด้วยเธอสาธุนะครับเดี๋ยวเราจะลอยฝั่งซ้ายมือนะครับ